รถยอดฮิตวัยรุ่นวัยทำงาน Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเก้า Minor Change แล้ว สมรรถนะเยี่ยม ดีไซน์สปอร์ตดูยังไงก็ไม่มีเอา มาพร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ใครหารถอยู่เชื่อสิต้องจบที่คันนี้ ออปชั่นเขามีอะไรบ้างไปดูกัน กุญแจ keyless ขึ้นรถไม่ต้องกุญแจออกจากกระเป๋า จะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม บอกเลยคันนี้ใหม่มาก วิ่งน้อยมาก วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth มีกล้องหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์ท้าย เวลาถอยไม่ต้องห่วง แอร์แบบดิจิตอลออโต้ เกียร์ออโต้ดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมเกียร์ S ใช้สำหรับเร่งแซง หรือขึ้นเขาลงเขา และเกียร์ L สำหรับขึ้นลงทางชันมากๆ เท่านั้นยังไม่พอเขายังมี Eco Mode ไว้ใช้ในเมืองประหยัดน้ำมัน และยังได้เบรกมือไฟฟ้า และเบรกโฮช่วยให้ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างขณะจอดรถติดไฟแดงอีกต่างหาก พวงมาลัย multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลย มาพร้อม cruise control ไว้ใช้ล็อกความเร็วช่วยในการขับขี่ กระจกข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน กระจกคู่หน้าออโต้ บอกเลยใครหาอยู่ห้ามพลาดนะคะคันนี้ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริง ๆ ป้ายแดงคันนี้เขาขายอยู่ เก้าแสน บาท แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้น มั่นใจได้รถสวยคุณภาพรับประกันระบุในสัญญาซื้อขาย ใครเล็งอยู่อย่าคิดนาน มีคันเดียวเท่านั้นรีบทักมาด่วน